ครัวเตยหอมสวัสดีครับ อาหารตามสั่งง่ายๆ by ครัวเตยหอม วันนี้จะมีเมนูอะไรมานำเสนอ ไปดูกันเลยครับสำหรับเมนูที่จะนำมาฝากวันนี้คือเมนูมาม่าผัดไข่ เป็นอีกหนึ่งเมนูครับที่หลายๆ คนชอบครับทั้งเด็กและผู้ใหญ่ครับ เด็กทานได้ผู้ใหญ่ทานดีเมนูนี้ไม่เผ็ดครับสำหรับชามนี้ลูกค้าสั่งพิเศษครับผมใช้มาม่า2ห่อครับถ้าพร้อมแล้วไปดูส่วนผสมและวิธีทำกันเลยครับ อันดับแรกเราไปลวกเส้นมาม่าของเราก่อนครับ วันนี้เราใช้เส้นมาม่า2ห่อครับ เราจะใช้เวลาในการต้มเส้นมาม่าของเราประมาณ 5 นาทีครับ อย่าให้เส้นเละจนเกินไปครับ เพราะถ้าไม่งั้นตอนที่ผัดเส้นมันจะเละมากๆครับ พอเส้นใกล้สุกแล้วให้เราใส่หมูของเราลงไปได้เลยครับ จานนี้พิเศษครับ ผมใส่หมูประมาณ 70 กรัมครับ เป็นหมูชิ้นนะครับ ให้เพื่อนๆคนหมูกับมาม่าของเราให้สุกพร้อมๆกันครับ แล้วก็ตักขึ้นพักไว้ ในระหว่างที่เรารอลวกเส้นมาม่า ให้เพื่อนๆไปเตรียมผักของเราได้เลยครับ สำหรับผักของเราจะมีอยู่ 3-4 อย่างครับ 1. หอมใหญ่ 2. กะหล่ำปี 3. แครอทและ 4. ต้นหอมครับ ให้เพื่อนๆหั่นทุกอย่างเตรียมรอไว้ได้เลยครับ เมื่อเตรียมทุกอย่างเสร็จแล้วเราไปดูวิธีการปรุงกันได้เลยครับ อันดับแรกครับ เปิดไฟตั้งกระทะครับน้ำมันเพียงเล็กน้อยครับ จากนั้นตีไข่ของเราลงไปได้เลยครับ ให้เพื่อนๆใช้ตะหลิวยีไข่ให้แตกเพียงเล็กน้อยครับ ลูกค้าท่านนี้ไม่ทานกระเทียมครับเลยไม่ใส่ เสร็จแล้วก็ใส่เส้นมาม่าของเราลงไปได้เลยครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับ ใช้เวลาประมาณ 2 นาทีครับ ไม่ต้องผัดนานมากครับ เสร็จแล้วใส่ผักที่เราเตรียมไว้ลงไปได้เลยครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับ เสร็จแล้วค่อยมาปรุงทีหลัง ผมใส่เครื่องปรุงไป1ห่อครับ ส่วนเพื่อนๆถ้าไม่ชอบเค็มมากก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะครับ หรือไม่ก็ใส่แค่ครึ่งซองก็พอ จากนั้นเราไปเริ่มปรุงกันได้เลยครับ เครื่องปรุงของผมจะมีอยู่แค่2อย่างครับ น้ำตาลกับซอสปรุงรสฝาเขียวครับ น้ำตาลประมาณ1ช้อนโต๊ะครับ ซอสปรุงรสฝาเขียวประมาณ1ช้อนชา ใส่มากไม่ได้ครับ เพราะเครื่องปรุงที่ให้มาก็เค็มอยู่แล้ว เราต้องชิมดูก่อนนะครับ ผัดทุกอย่างให้เข้ากันครับ ใช้เวลาประมาณสัก2นาทีก็เพียงพอแล้วครับ
โมง อ๋อมันมา10 โมงกว่า
เสร็จเรียบร้อยครับ มาม่าผัดไข่ที่ครัวเตยหอมพร้อมเสิร์ฟแล้วครับ เป็นยังไงบ้างครับเพื่อนๆ พอจะทำตามได้ไหมครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์กับเพื่อนๆนะครับ แล้วก็หวังว่าจะถูกอกถูกใจคุณลูกค้าผมนะครับ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าคลิปนี้ดีมีประโยชน์ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามครัวเตยหอมด้วยนะครับ ขอบคุณมากๆครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
มันมีมาเจ้าเดียวแล้วมั้งตอนเนี้ย ที่นี่เหมือนกันนะ คนใต้แบบคนจังหวัดนะรถพ่วงอะที่มันมาขายนะ